วิธีรีดน้ำออกจากเบรกหลังขับรถลุยน้ำทำอย่างไร วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ การขับรถลุยน้ำนานๆ อาจส่งผลเสียต่อจานเบรกหรือผ้าเบรกทำให้ระบบเบรกทำงานได้ไม่ดี หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับทำให้เกิดรถไถลได้ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย จึงควรรีดน้ำออกจากเบรกซึ่งช่างเคมีคำแนะนำดังต่อไปนี้ครับรถเกียร์ธรรมดาอาจเกิดปัญหาคลัตช์ลื่น ช่างเคแนะนำให้ลดความเร็วขับรถให้ช้าลง และลองกดแป้นย้ำคลัตช์เป็นช่วงๆและย้ำเบรกควบคู่กัน เพื่อรีดน้ำออกจากระบบเบรกครับรถเกียร์อัตโนมัติ เพื่อรีดน้ำออกจากระบบเบรกให้ผ้าเบรกแห้ง ช่างเคแนะนำควรขับให้ช้าลงและเหยียบเบรกเป็นช่วงๆ ซึ่งรถที่ใช้ระบบดิสเบรกจะแห้งเร็วกว่ารถที่ใช้ระบบดรัมเบรกครับ แต่ช่างเคก็มีข้อควรระวังนะครับ หากจะทำการรีดน้ำออกจากเบรก ช่างเคแนะนำควรทำตอนถนนโล่งเท่านั้นครับ และไม่มีรถวิ่งตามหลังเพื่อความปลอดภัยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ